6 ปีกล่ากระดูกวิญญาณ เก่งไหม ดีไหม damage เป็นยังไง ทำไมทุกคนถึงบอกว่าแรง วันนี้จารย์แจ็ค WineNight Gamer จะมาจัดทีมสาย 6 ปีกล่ากระดูกวิญญาณ จะมีความแรงเร็วขนาดไหนนั้น เดี๋ยววันนี้เราไปดูกันเลยครับ เอาละครับก็กราบสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกๆคนประจำช่องจารย์แจ็ค WineNight Gamer กันด้วยนะครับพบกับผมจารย์แจ็คเจ้าเดิมนะ ขอบคุณทุก subscribe ที่เราเดินทางมาถึงกันจุดนี้นะครับ เป้าหมายต่อไปของเราก็คือ 5,000 subscribe นะสำหรับวันนี้เนี่ยเราก็มาอยู่กับการจัดทีมน้อง 6 ปีกคนสวยซินเหรินเซี่ยของเรานะครับ ในการลงตีกระดูกวิญญาณ ทีมมีตัวอะไรบ้าง เดี๋ยวเราลองดูกันเลยครับ สำหรับทีมที่เลือกใช้นะครับก็จะมีมานาศูนย์เยี่ยกวนหรือว่าเบนจามานนะครับอันนิ่ง หัวอู่ สูตรขาวแล้วก็ damage ของเราคือ 6 ปีกนั่นเอง เดี๋ยวเรามาดูวงแหวนและ การอัพ status ต่างๆนะครับว่ามีอะไรกันบ้าง damage หลักของเรานะครับ 6 ปีกโดยตัวนี้เนี่ยพลังจะอยู่ที่ 1,300,000 เลยนะ ซึ่งถือว่าแรงสุดๆเลย วงแหวนที่เลือกใช้นะครับจะเป็นเสือเสือป่องป่อง หรือว่าใครที่จะใช้วงแหวนแบบหลักๆ ก็จะเป็นเสือเสือเสือป่องนะครับ คนนี้เขามีวงแหวนระดับ 100,000 ปีนะครับ โอ้โห ไม่ต้องเอ่ยถึงความแรง ยิ่งช่วงเก็บ stack เต็มนะ โอ้โห6ปีกแรงกระชากใจเลยนะครับ แล้วก็ เป็นป่องหางใหญ่แล้วก็ป่องหางเล็กนะครับ ที่ใช้ให้กับทางด้านของ 6 ปีกนั่นเอง status นะครับ อัพไปที่ damage ล้วนเลย เพราะว่าเรื่องอัตราคีกับความเสียหายคีเนี่ย มันจะมีความสามารถของเราที่ช่วยเพิ่มสิ่งเหล่านี้อยู่แล้วนะครับ ตัวต่อมานะครับ สูตรขาวนะครับ สูตรขาวจะใช้วงแหวนเป็นด้วงนกด้วงด้วงนะครับ เป็นวงแหวน basic เลย แล้วก็จะเป็น ป่องนะ แนะนำเป็นป่องเต็มตัวนะครับ แต่ว่าน่าจะอยู่ที่ยี่กวนแล้วก็เป็นป่องอันนี้ โดยสายที่เป็นตัวมาช่วยในเรื่องของ buff damage เนี่ยก็ไม่ต้องเคร่งเรื่องวงแหวนที่เป็น5มาก มันเป็นป่องหางใหญ่ ก็ได้นะครับ แต่ส่วนใหญ่แล้วก็จะใช้ป่องเต็มตัวนั่นเอง ตัวต่อมานะครับ หัวอู่นะครับ วงแหวนจะใช้เป็นแมงมุม งู งู งูนะครับ วงแหวนก็เป็นที่ 5 แมงมุมนะครับ ช่วยเรื่องของสายควบคุมนั่นเอง ตัวต่อมาครับอาร์นิ่งนะครับ เป็นตัวจ่ายเกจให้เราได้อย่างต่อเนื่องนะครับ เป็นตัวคนที่ สายควบคุม SR ที่โคตรคุ้มค่าในการใช้เลยนะครับ วงแหวนก็จะเป็นดอกไม้ดอกไม้กีเรนและก็ดอกไม้นะครับ เรื่องเลือดเรื่องอะไรไม่ต้องห่วงนะ วงแหวนระดับ 50,000 ปีอาร์นิ่งฮิลเลือดทีเดียวก็เต็มหลอดแล้วนะครับ แล้วก็เป็นวงแหวนกวางที่ช่วยในเรื่องของการ buff damage ให้กับเพื่อนร่วมทีมได้นะ เป็น stack นะครับ เยี่ยกวนนะครับหรือว่าเบนจาม่านั่นเอง วงแหวนจะเป็นแมงป่องทั้งหมดเลย แมงป่องของเบนจาม่าเนี่ยจะช่วยให้เขาติดบาดเจ็บสาหัสนะครับ ซึ่งมันส่งผลให้ 6 ปีกของเราเนี่ยใช้พลังได้อย่างล้นหลามและล้นเหลือมากๆเลยนะครับตัวนี้ แล้วก็วงแหวนจะเป็นป่องหางใหญ่นะครับ ที่ช่วยให้ตัวละครของเราได้รับพลังโจมตีเพิ่มขึ้น 27% 3 ตัวละครที่มีพลังโจมตีสูงสุดในทีม นะครับ เป็นตัว buff ให้กับ 6 ปีกได้อย่างดีเยี่ยมเลย มานาศูนย์ครับ มานาศูนย์เนี่ย มันมีวงแหวนเลือกใช้เนี่ยหลากหลายนะครับ ดอกไม้ กิเลน กิเลนดอกไม้ หรือว่าจะเป็นดอกไม้ ดอกไม้ กิเลนดอกไม้ก็ได้นะครับ แล้วก็จะเป็นกวางนี้นะ ในการเลือกใช้เบญจมาศ อ่ะ เราก็จะได้ทีมครบถ้วนขบวนความแบบนี้มาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราไปลองตีกันดูเลยว่า การตีของเราจะแรงและเร็วแค่ไหนนะสำหรับ สาย late game อย่าง 6 ปีกนะครับ ไปดูเลย มาเรามาเริ่มตีกันนะครับสำหรับสายค้อนตัวนี้นะ โอ้เลือดเพิ่งลดไปแค่นิดเดียวนะครับ ถือว่าแจ่ม เรากด buff ทุก buff ให้กับซีเหลินเซียเลยนะครับ หรือว่า 6 ปีของเรา โดยมานาศูนย์จะเป็น auto skill นะครับอันนิ่งใช้ทักษะที่ 1 หัวอู่ใช้ทักษะที่ 4 เบนจามาใช้ทักษะที่ 4 ใช่ไหม ใช้ทักษะที่ 1 นะครับ พูดผิดขอโทษ แล้วก็ 6 ปีกเนี่ยเป็น auto skill นะครับ แล้วก็สูตรขาวจะเป็นทักษะที่ 1 นะครับ นี่ครับ สังเกตไหมฝั่งตรงข้ามติดบาดเจ็บสาหัส ถ้าฝั่งตรงข้ามนี่มีตัวละครมากกว่า 1 ตัวยิ่งดีนะ แต่ว่าด่านนี้เขาตายไปแล้ว แต่น่าเดี๋ยวก็มานะ ถ้าจำไม่ผิดมันจะอัญเชิญตัวมาเพิ่มนะครับ มันเป็นผลดีนะ ยิ่งศัตรูมีตัวเยอะมากเท่าไหร่ 6 ปีกยิ่งชอบครับ เพราะว่า6ปีกทำ damage เป็น AOE หรือว่าการสร้าง damage แบบทุกตัว มันจะเหมาะมากๆกับการที่ ศัตรูเยอะนะครับ อันนี้เราก็ตีไปเรื่อย สะสม stack ของ 6 ปีกนะครับ โดยเราไม่ต้องกลัวว่าเราไม่สามารถสร้างบาดเจ็บสาหัสได้ เพราะว่า เบญจมาศจะสร้างบาดเจ็บสาหัสให้กับเราเป็นที่เรียบร้อยนะครับ นี่นะครับ ครับนี่เขาอัญเชิญตัวมาแล้วครับ ทีนี้การสร้าง damage ของเราก็จะ AOE ครับ หายไปเลย เราก็ปล่อย auto ได้เลยครับ นี่คือเซตที่เราไม่ต้องมานั่งกวนใจในการกดเปลี่ยนทักษะ เราเพียงแค่กด auto แบบนี้เอาไว้ แล้วก็สามารถต้มมาม่านะครับ ทอดไข่ทำกับข้าวแล้วมานั่งกิน จนมันตีจบเลยได้ ชิลๆสบายๆครับ ง่ายๆแบบนี้นะครับสำหรับสาย 6 ปีกเซตนี้นะครับ นี่ครับ 6 ปีกก็บินทำ damage อย่างเดียวครับ โดย damage สูงสุดที่ น้องไฟล์เจ้าของ ID เคยทำได้ก็คือ 790 นะครับ ถือว่าเยอะมากๆ โดยทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับช่วงระยะเวลาการตีนะครับ ถ้าหากว่าเรามีระยะเวลาการตีที่มากเนี่ย เรายิ่ง สบายในการไปตีกระดูกวิญญาณนะครับ เราสร้าง damage ยิ่งได้เยอะ แต่นี่ก็ถือว่าเยอะมากๆเลยนะครับ ในช่วงเวลาสั้นๆแบบนี้ นี่ครับบินขึ้นบินขึ้น เนี่ยเห็นไหมครับศัตรูจิตบาดเจ็บสาหัสครับมีลูกหัวใจแตก ติดไปตั้ง28ขั้นระดับเลยอ่ะโอ้โห สบายมือเราเลยครับ นี่ครับ buff หัวอู่ไปปุ๊บเสร็จจึก สร้าง damage กันแบบสบายครับนี่เบญจมาศก็มีหน้าที่สร้างบาดเจ็บสาหัสให้ฝ่ายตรงข้ามนะครับ เอามานาศูนย์ตายไปแล้วถ้ามานาศูนย์ใส่วงที่2เป็นดอกไม้เขาจะไม่ตายนะครับเขาจะอึดมากและมีโอกาสที่เขาจะรอดเยอะกว่านี้นะ สำหรับใครที่เอามาเล่นเนี่ยเปลี่ยนวง2เป็นดอกไม้ดีกว่านะครับถ้าหากว่าเราเล่นทีมในเชิงระยะยาวนะ ใส่ดอกไม้ดีกว่านะครับ นาฬิกาย้อนเวลาเอาไว้ไปเสี่ยงโชคใน PVP ดีกว่า ซึ่งมันเหมาะกับการใช้งานเยอะมากกว่านะครับ ตีเพลินๆเลยครับเซตนี้นะเรียกได้ว่า ง่ายๆสบายๆนะครับสำหรับคนที่ชอบการ auto แบบยาวๆนะครับ นี่ครับ damage ไม่มีใคร มาสะกิดตามทันเลยนะ ง่ายๆครับอย่างนี้ แล้วก็เราก็มาเสี่ยงโชคกับกระดูกวิญญาณ เกลือ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับเซตตีกระดูกวิญญาณ 6 ปีกเรียกได้ว่า damage ไหลๆล้นๆเหลือๆอะไรนะครับถ้ายิ่งไปเจอบอสที่เขาไม่ตายเลยอย่างด่านนกหรือว่าด่านที่มันอึดๆด่านแดงเนี่ยเราสบายมากเลยนะ6ปีกสามารถทำ damage ได้เรื่อยๆยิ่งฝ่ายตรงข้ามไม่ตายก็ยิ่งโดน damage AOE ไปเรื่อยๆนะครับเรียกได้ว่าตัวนี้เป็นตัวที่เอามาฆ่าอ้วนไฟเลยถ้าปั้นดีๆปั้นเก่งๆวงแหวนสูงๆเนี่ยสร้าง damage ได้มากกว่าอ้วนไฟซะด้วยซ้ำนะครับอยู่ที่คนเลือกใช้อยู่ที่ทีมในการ buff ในการปรับในการใช้นะครับก็หวังว่ามันจะเป็นแนวทางให้กับใครหลายๆคนเนี่ยเลือกทีมในการปั้นในการทำ เลือกมาเล่นตามที่ตัวเองต้องการได้ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นคำตอบให้ใครหลายๆคนนะครับที่บอกว่าเอ้ย6ปีกลากกระดูกวิญญาณดีไหมลากกระดูกวิญญาณได้หรือเปล่าด้าเก่งหรือไม่อ่ะเก่งไหมอ่ะ damage เยอะขนาดนี้ก็ต้องเก่งแล้วล่ะ สำหรับคลิปนี้ถ้ามีข้อมูลไหนตกหล่นผิดพลาดไม่สมบูรณ์ประการใดจารย์แจ็คต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับสำหรับจารย์แจ็คติดคลิปการทำทีมถึกการทำทีมมู่ไป เดี๋ยวจารย์จะทยอยทำให้นะครับหรือว่าใครมีทีมไหนที่อยากให้แนะนำให้จารย์ได้ลอง test ปั้นให้ดูหน่อยจารย์ลองใช้ให้ดูหน่อยมันเป็นไงบ้างผมจะได้เลือกปั้นได้ถูกสามารถคอมเมนต์ได้ใต้คลิปเลยนะครับหรือใครมีคำถามพูดคุยอะไรดิสก็มีเพจก็มีนะครับสามารถเข้ามาพูดคุยหรือว่าสอบถามได้ทุกช่องทางเลยนะ สำหรับคลิปนี้จารย์ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ Good luck have fun ขอให้เป็นวันที่สนุกของทุกๆคนและพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ